รศัพท์ป๋าเปิดเบาๆหน่อย <laughs> ลูกเอื้องบอกว่ารอหนูก่อนนะคะป้าป๋า <laughs> ต่างคนก็ต่างอยากให้กันไปเบิ่งคลิปแม่นบ่เอาผ่านแล้วก็อยากให้มีคนมาเบิ่งคลิปเฮาเฮาที่ได้ได้เงินได้ตังค์ได้ ตาโหนตุอเวลาสุขชีวิโน ขอปวงสัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันจงดำรงชีพอยู่เป็น ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลายไปตามลายมันสะก่อน ฟ้าน้องสุนะคะขอบคุณแม่ครูนรินทา เออ แม่ถูกใจแม่ศรีนวลนะคะ คุณจันเจ้า ก็ทักทายกับคุณแม่พวงค่ะ ทักทายกับคุณแม่พวงจ้ะเก็บผักกระโตวาอะไร ร้องเพลงในทุ่งไร่ทุ่งนาแม่ก็ร้องเป็นประจำเนาะ มีความสุขจ้ะ มีความสุขอะ วิศวกรวิศวะ วิศวะที่ว่า ดีไซน์เนาะ ถ้าดีไซน์ยายเตี้ยอยู่อุดรเนาะอุดรก็เป็นเมืองธรรมะเนาะเป็นเมืองธรรมะมี พระกรรมฐานมากแล้วก็ ช่วงสุดท้ายก็จะเติมถามข้าวกัน น้ำท่วมทางอยู่อะไปยากติตอนนี้ <laughs> แม่คำไม้ก็บอกว่าขอบคุณจ้าคิดถึงคือการคิดถึงคือการลาโหนตุอเวลาสุขชีวิโน ขอปวงสัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันจงดำรงชีพอยู่เป็นสันทุกวันมีความสุข ป้าเตี้ยนี่อยู่จังหวัดใดเนาะป้าเตี้ยก็ทักทายกับคุณสุนีรัตน์นะจ๊ะพี่น้องก็ดีใจน้ำกันอยากให้กันได้สุผู้สุคนอยากให้ผ่านกันสุผู้สุคนมาด้วยใจ เข้าใจว่าเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ ตอบไม่ไหวหรอกให้แค่สติกเกอร์เนาะดีใจจ้ารักๆน้องดีใจนะ ผักจ้า เอ่อคุณลุง กดค่านะคะ คุณลุงก็ตอนคุณสมสมัย พฤกทิสารพฤกทิสารกำลังรับชม คุณนันนี่ไม่ใช่ธรรมดานะคุณนันเป็นคุณนายนะครับ <laughs> กดหัวใจ อยู่ใช่ไหมคะ บอกว่าลูกชายตลาดอยู่ค่ะแม่อ๋อลูกจ่ายตลาดอยู่อ๋อช่วงจ่ายตลาด คุณแม่นรินทาก็บอกว่าสวัสดีทุกคนนะจ๊ะสวัสดีลูกเอื้องนะ อ่ามาแล้วมาแล้วลูกเอื้องก็บอกมาให้กันจากเบิ้งคลิปให้กันคอมเมนต์ให้กันสร้างสรรค์เนาะ เขาก็จะไปใส่แต่สติกเกอร์หลายเด้อคอมเมนต์ให้กันไอก็จะส่งดันออกไปจ้าสวัสดีคุณแม่ทองจันทร์นะคะสวัสดีคุณแม่ทองจันทร์ พอไปห้องอีกห้องนึงก็บ่เคยไปเห็นว่ากิน กินข้าวเม่ากินข้าวเม่ากับกล้วยน้ำว้าจ้ะกินข้าวเม่ากับกล้วยน้ำว้า คุณกันหาก็บอกสวัสดีลุงสมศักดิ์ดูแล้วมีความสุขสดชื่น ก็ได้เขาเรียกว่า ได้บุญได้กุศลด้วยเนาะ คนมาชมคลิปให้เราให้ ขอบคุณทักทายสบายดีนะครับวันนี้ก็ มาใน มาในมาดของเอ่อพี่น้องขยันไปเบิงขยันไปซองเบิงเขาจะไปเบิงว่าแต่ เออคะแนนบ่ขึ้นคะแนนอันนั้นอันนี้ เขาต้องขยันมันถึงจะขึ้นหนึ่งแล้วแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆของเราตลอดไปนั่นนะจ๊ะเนาะ ไปน้ำกันไปน้ำกันเนาะ กันเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะพี่น้องเฮา น่าฮักทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกันสวัสดียามเช้าแม่คำใหม่ก็บอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณสุทินีคนสวยนะครับวันนี้ทั้งสวยทั้งหล่อ ผมอยากรักคุณทองอินอยากกอดคุณทองอินจะได้ไหม จะให้ผมกอดไหมครับ อยากกอดคุณทองต้องออกมาหาพี่หาน้องมาหาเพื่อน ต้องมาสร้างปฏิสัมพันธ์เนาะ ยามเข้าไปในไร่สดผู้ฟังฟัง เสียงเพลงเริ่มมาอีกแล้วนะจ๊ะ เปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันแจ๋วสู่เขากระเบิดยุ่งละบทฉางแล้วพี่น้องสองบ้านนี่ช่วยกันเก็บส้มให้น่าจะพออยู่นะครับขอบคุณนี่ละเด้อพี่น้องเอ่ย เหมือนเป็นเขาเรียก ดีไซเนอร์แต่ว่าอันนี้เป็นวิศวกร ดีไซเนอร์ตัวเอง ขอบคุณนะคะขอบออกได้เลยนะครับเเช้านี้พาหลานไปหาหมอค่าเดินทางปลอดภัยนะคะพี่สมศักดิ์ขอให้หายไวๆเนาะ ขอให้หายเห็นไหมล่ะป๋าบอกว่าอุ่นแกงเนาะเพราะว่าคุณแม่ก็ทำไว้แล้วเวลาอยากทานก็มาอุ่นเอาเนาะมาอุ่นเอาทำเองช่วยกันช่วยเหลือกันอย่างนี้แหละจ้ะหลายๆเขาจะไปอยากอายเขาต้องกล้าแสดงออก คุณสมจิตก็สวัสดีจ้านะจ๊ะก็สวัสดี คุณเอื้องก็สวัสดีคุณนพมาศนะคะ คุณเอื้องก็สวัสดีคุณนพมาศจ้ะ แม่สุจบวันเนาะฝนตกทั้งวัน นั่งรีดผ้าตั้งแต่เช้าจน จนเที่ยงครึ่งเนาะ ผ้า ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลายไปตามลายมันสะก่อน ฟ้าบ้านนั้นไปหาบ้านนี้ ไปกันทุกบ้านเราเขาถึงจะมีมิตรภาพสายสามพันที่กำลังใจครับผมขอบคุณครับผมคุณทองอิน love love นะครับคุณทองอินมีแฟนหรือยังเนาะ นั่นแหละวันนี้เอ่อ น่าจะเรียบร้อยทุกอย่างนะครับแม่สุขอบคุณพี่สมหมายครับขอบคุณพี่สมแม่จ้ะรักๆกันตลอดไปนะจ้ารักแม่จริงๆจ้าเนาะ คอยก็เป็นผู้แบบว่า เตรียมข้าวเหนียวไว้ให้แน่เด้อ เตรียมข้าวเหนียวไว้ให้แน่มักมักกินข้าวเหนียวอืม หมอบอกกินข้าวเหนียวไม่ได้นี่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 คือธรรมชาติของป๊าป๊านะคะ <laughs> ถ้าเข้าใกล้อะไรจะฉุนมากเลยนะจ๊ะจะฉุนมากดูแล้วมีความสุขสดชื่น ก็ได้เขาเรียกว่า ได้บุญได้กุศลด้วยเนาะ คนมาชมคลิปให้เรานามไม่หมดเนาะเอ่ยนามไม่หมดหรอกจ้า ทุกคนก็ ล้วนแต่เป็นกำลังใจเป็นพลังบวกๆให้สุที่นี่ยายเตี้ยอยู่อุดรเนาะอุดรก็เป็นเมืองธรรมะเนาะเป็นเมืองธรรมะมี พระกรรมฐานมากแล้วก็ ทักทายสบายดีกัน ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้ะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ นานๆจะได้ทานข้าวด้วยกันสักทีเนาะ ชอบอิสระ ฉันเป็นกุลว่าแกงไว้เมื่อวานเย็นนี้เนาะแกงไว้เมื่อวานเย็นนี้ ต้มกะทิสายบัวที่แรกว่าจะแกงกะทิใส่พริกแกงแม่แม่แม่เนี่ยแหละแม่อ่านผิดเองแม่สุที่นี้อ่านผิดเอง <laughs> ขอบคุณทักทายสบายดีนะคะไปก่อนค่อยที่เข้าไปเบิ่งอีกเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ส่งมาในแดชบอร์ดเฮาก็ขยันไปเบิ่งกันเด้อพี่คุณแม่ทองจันทร์นะคะ เอ่อแต่งตัวเต็มยศเลยวันนี้ครับผมเป็นวิศวกรไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี่จะไปตรวจงาน ไปมาแล้วอยากไปทำ อยากไปทานข้าวกับป๋าเคนจ้าอยากมาทานข้าวกับป๋าเคนป๋าเคนลูกเอื้องจะมาทานข้าวด้วยได้ไหมคะ กดไปเลยกดทุกคอมเมนต์กดหัวใจ แล้วเราก็ค่อยเลือกตอบว่าเราจะตอบคอมเมนต์ไหน เพื่อนคนไหนพูดมายาวมาเราก็ไปตอบ เพื่อนไหนกดสติกเกอร์มาหลายคลิปแม่ก็ทำมือนิ่งๆนะ เวลาไลฟ์สดก็อย่าให้ลูกหลานร้อง แล้วก็อย่าให้คนเดินผ่านกล้องแม่นะ เนาะบางวันเห็นเจ้านายก็จะสั่งงานมาไม่เหมือนกันหรอกเนาะเพื่อนๆไม่เหมือนกัน แล้วแต่เจ้านายจะส่งงานสั่งงานมาให้เราแบบไหน คุณเตี้ยบุญ คุณเตี้ยจันเวียงนะครับ สวัสดีคุณ อ๋อบุญเลี้ยงสวัสดีสี่ดวงตาสวยๆนะคะเนาะก็มีดวงตาของคุณแม่พาเขาจะไปสร้างตึกเขาต้องเขียนแบบใช่ไหม แต่อันนี้วิศวะเขียนแบบให้ตัวเอง เขียนแบบให้ตัวเอง ตัวเองจะไปเนาะเพิ่นก็ว่าเซินเข้ากล้องหน่อยเนาะเซินเข้ากล้องหน่อยจีเข่าบ่ละกล้องน่ะ <laughs> ขอให้รับความปังไปด้วยนะคะ ขอให้รับความปังไปด้วย ทุกคนทุกคนขอให้ไปเฉยๆไม่ได้นาทีเนาะเขาเรียกว่าจะกลายเป็นมันเสียนะจ๊ะ แม่ภัยก็บอกว่าพ่อพ่อก็คือพ่อสมศักดิ์นะคะ คุณนพมาศก็บอกสวัสดีทุกคนนะจ๊ะในห้องของคุณสุธินี ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะขอบ